ผมมีอีกเรื่องครับ กรณีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กและเป็นข่าว ในประเด็นที่มองว่านายกยิ่งลักษณ์ ไม่ยอมรับอำนาจศาล ผมมองว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ทำเนี่ย ก็คือแค่เป็นเกมการเมือง ที่น่าจะทำลายคะแนนนิยม ของนางสาวยิ่งลักษณ์ อย่างต่อเนื่องในการที่ ลงสมัครรับเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลำดับที่1แบบปาร์ตี้ลิสต์นะครับ คือมองแล้วน่าจะผิดกฎหมายเลือกตั้ง ในการทำให้เสียคะแนนเสียงนะครับ ซึ่งคุณอภิสิทธิ์เอง ก็พยายามเสนอแนะ รวมถึง ให้ กล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ ว่าควรทำก็คือหารือกับกกต.เพื่อกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ โดยเร่ง ทำให้เสร็จก่อนวันที่ 2 กุมภาพันธ์เพื่อจะได้ตราพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งฉบับใหม่แก้ไขฉบับแทนฉบับเดิม และที่สำคัญสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เอง ผมไม่รู้คุณอภิสิทธิ์ แกมอบหมายหรือไม่หรือจะทำโดยพลการต้องถามคุณอภิสิทธิ์ ว่าถ้านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ทำก็จะร้องเอาผิด ซึ่งผมบอกว่านี่คือเกมการเมือง เพราะสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญ ท่านบอกว่าเลื่อนการเลือกตั้งได้ เลขารัฐธรรมนูญก็ได้แถลงข่าวว่าเป็นคำแนะนำ ซึ่งเรื่องนี้ต้องมีการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์กับประธานกกต.แต่สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์กำลังกล่าวหา ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ยอมรับอำนาจศาลและถ้าไม่ดำเนินการก็สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็จะมีการฟ้องร้อง ผมมองว่านี่คือสิ่งที่ นายอภิสิทธิ์กับสมาชิกก็พยายาม กล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์หรือน่าจะทำงานให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณสุเทพกับพวกต้องการ และผมถามว่าถ้าเกิดเขามีการเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ จะประกาศต่อหน้าสาธารณชนคนไทยทั้งประเทศไหมครับว่าจะลงเลือกตั้ง และไม่บอยคอตการเลือกตั้ง แล้วจะไม่ให้สมาชิกหรือคนที่สนับสนุนประชาธิปัตย์เนี่ยขัดขวาง เพราะวันนี้หลายท่านที่ผมรวบรวมข้อมูลเนี่ยในพื้นที่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ย และกรุงเทพเนี่ย มีสมาชิกพรรคการเมืองไปขัดขวางอยู่ และไปปลุกระดมประชาชนอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องมีการร้องเอาผิดตามกฎหมาย วันนี้ผมไม่อยากคุณอภิสิทธิ์ดีแต่พูดนะครับดีแต่กล่าวหาคนอื่นลักษณะเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ถามคุณอภิสิทธิ์เลยครับ ในฐานะคนเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ยตามพรบพรรคการเมืองหน้าที่คือการลงเลือกตั้งเป็นตัวแทนประชาชน เพราะพรรคการเมืองได้รับเงินบริจาคจากประชาชนเนี่ย ผู้เสียภาษี100 บาทต่อคนแล้วรับเงินสนับสนุนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งจากเงินภาษีอีกปีหนึ่งหลายสิบล้านครับ วันนี้ เกิดถ้ามีการเลื่อนการเลือกตั้งคุณอภิสิทธิ์จะลงไหมครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์ลงเนี่ยประชาธิปัตย์ลงวันนี้การขัดขวางการเลือกตั้งก็น่าจะไม่เกิดขึ้น เพราะปัญหาที่ซ้ำเติมวิกฤตความขัดแย้ง ระหว่างที่มีการชุมนุมของนายสุเทพเนี่ยก็น่าจะเกิดจากการที่ นายอภิสิทธิ์กับสมาชิกบอยคอตการเลือกตั้งนี่แหละครับ คืออันนี้ ทำให้ประชาชนที่จะสนับสนุนประชาธิปัตย์ไม่มีทางออก ในการที่จะเลือก ตัวแทนหรือพรรคที่ตัวเองชอบ ผมจึงมองว่า ความรู้สึกนี้ประชาชนเองต้องถามคุณอภิสิทธิ์นะครับและคุณอภิสิทธิ์ต้องตอบให้ชัด อย่าลักษณะออกมากล่าวหารายวัน แล้วก็เล่นเป็นเกมการเมืองรายวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมมองว่า ประชาชนไม่เกิดประโยชน์นะครับและผมท้าคุณอภิสิทธิ์วันนี้ ไม่ขอร้องแล้วครับขอท้า ว่าคุณอภิสิทธิ์นะครับวันนี้ ถ้ามีความสำนึกในความเป็นนักการเมืองวันนี้ช่วยส่งสัญญาณดีครับ ว่าการขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ย โดย การปลุกระดมของนายสุเทพกับพวก ทั้งในกรุงเทพมหานคร ทั้งในภาคใต้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและประณามแต่ผมว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่กล้า ถ้ากล้านะครับ ผมจะเดินทางไปส่งดอกไม้และไปสวัสดีถึงพรรคนะครับ